พรุ่งนี้ถือว่าเป็นการประเพณี ของณวังแห่งนี้ วันนี้เป็นโอกาสเป็นวาระเป็นดิถีเป็นวันอันดีขอบารมีแห่งเทพภูมิ บารมีพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้รวมมาณสถานที่แห่งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการรำลึก เพื่อเป็นการ สนองแห่งการพระบารมีบุญแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบัดนี้ทางคณะลูกหลานทั้งหลายพร้อมทั้งเหล่า เทวาอารักษ์จะได้รับในการบูชาซึ่ง พุตะไร ดอกไม้ไฟอันเป็นเครื่องมหามงคล เพื่อเป็นสิริมงคลเป็นลำดับสืบต่อไปชยันโต โพธิยา โพเล สากยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหยิชยาสุชยมังคะเร ปลาจิตปันรังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังมัง ปันโตปโมตติสุนังคันตังสุมังคลังสุปภา สุโหจิตังสุปโนสุโมโหโตจัตุยิขังพระมัจจา สุปัฏฐาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทา ปะทาคินังมโนกัมมังปะเนติเตปะทาคินังปะทาคินังนิกันตวานรพันตเท ปะทาคิเน จัดการกับมันต่อไป จัดไปหลาย โอ้ โอ้อันนิยมอาจารย์ลำเกี่ยว ได้ยินเพิ่นว่าอยู่แต่เพิ่นสิไปหาผมเพิ่นบ่พ้อเพิ่นโทรศัพท์ เพิ่นว่าสิเข้าไปอยู่ หลวงพ่อ ประกาศให้กระจันมาล่ำถวาย ประกาศ มาก เอา เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว ประกาศให้เพิ่นได้พ่อผู้ ผู้ประกาศเพิ่น ผู้ใดล่ะเพิ่นซื้อว่าจังได๋